สวัสดีครับ ชาวโซเชียลแคมทุกคนนะครับ ผมเตปอ jstp13 ครับ
พิง JTP 16ค่ะ
เราสองคนนะครับก็มามทสนะครับ เรามาหาอะไรสนุกสนุกทำกันครับ ไปดูกันเลยครับ
เย่
ทิ้งไปตรงนั้นเร็ว เหมือนจะมีอะไรไม่รู้มทสมีดาบด้วยอ่ะโหจริงอ่ะ
โอ้แค่ดาบเอง คิดว่ามีอะไรเจ๋งกว่านี้นะ
พี่จะไปเจออะไรอ่ะดูดิ
โอ้ระดับไหน เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย กระทะเทฟลอนมาอยู่บนตู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย เงาเงาด้วย เจ๋งว่ะ
เฮ้ย
สวัสดีนะ
แกเป็นใครอ่ะ
ฉันคือเปมมี่ทีเทฟลอน
โอ้ยแล้วมาอยู่นี่ได้ไง
โอชี
เรื่องมันเศร้านะ
แกเป็นผีเหรอ
อย่านะ
ทำไมอ่ะ
กระทำทำยากมากนะรู้ไหม
ยากยังไง
ไปดูกันเลย
ในปี 1938 นักเคมีชาวอเมริกันค้นพบสารจากการแช่แข็งก๊าซ ได้สารที่มีความลื่นสูง หนึ่งปีต่อมาก็ได้เกิดเป็นเครื่องครัวที่อาหารไม่ติด สามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์ สารที่ใช้เคลือบมันเป็นของแข็งที่ลื่นที่สุดที่เรารู้จัก เรียกว่า โพลีเทฟลอนฟลูโรคลอรีน ซึ่งอาจฟังดูยาว แต่ลักษณะเด่นง่าย ๆ คือ ช่วยไม่ให้อาหารติดกระทะ ในการทำกระทะอลูมิเนียม ใช้อลูมิเนียม 70% และเศษโลหะจากการขึ้นรูปหม้อและกระทะ 30% พวกเขาหลอมมันและกรองมันเพื่อกำจัดสิ่งปนเปื้อน อลูมิเนียมเหลวถูกเทลงไปในแม่พิมพ์รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า น้ำที่อยู่รอบ ๆ แม่พิมพ์จะช่วยทำให้อลูมิเนียมเย็นตัวลงจากของเหลวเป็นของแข็ง เครนยกมันขึ้นจากแม่พิมพ์ก่อนอุ่นให้ร้อนเพื่อให้มันอ่อนนุ่มขึ้น และในช่วงนี้โลหะจะถูกขึ้นรูป ลูกกลิ้งทั้งบนและล่างทำหน้าที่นำสารที่ไม่บริสุทธิ์ออก ทำซ้ำ ๆ จนยืดจากเดิมที่มีขนาด 2 เมตร กลายเป็นมากกว่า 100 เมตร ใบมีดทำหน้าที่ขลิบปลายของชิ้นอลูมิเนียม ลูกกลิ้งอีกอันทำหน้าที่ม้วนแผ่นอลูมิเนียมเป็นม้วน เราจะนำแผ่นอลูมิเนียมมาขึ้นรูปต่อไป ซึ่งแผ่นอลูมิเนียมจะไหลเข้าสู่เครื่องจักรที่ใช้ในการขึ้นรูป โดยมีน้ำหนักแรงกด 120 ตัน จากนั้นจะถูกทำความสะอาดโดยใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์ พนักงานจะตรวจสอบสภาพของกระทะก่อนที่จะไปเคลือบทั้งด้านนอกและด้านใน กระทะจะถูกนำไปวางบนแท่นหมุนเพื่อนำไปเคลือบสีด้านนอกก่อน โดยแท่นหมุนนี้จะหมุนตลอดเวลาขณะที่พ่นสเปรย์ แล้วถูกส่งไปยังเครื่องจักรที่ทำให้สีแห้ง ซึ่งจะเปลี่ยนสีจากสีเทาเป็นสีขี้เถ้า แล้วถูกส่งต่อไปยังขั้นตอนการติดชื่อบริษัท ซึ่งชื่อและโลโก้บริษัทจะถูกติดอยู่ที่ก้นกระทะ ซึ่งต่อไปจะถูกส่งไปเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ 560 องศาเซลเซียส เพื่อให้สีติดกระทะ ซึ่งกระทะจะเปลี่ยนเป็นสีเทาเงา กระทะจะถูกส่งไปเคลือบสารเคลือบผิวภายใน หรือเทฟลอน โดยสารเคลือบผิวนี้มีสองชั้นด้วยกัน จากนั้นกระทะจะถูกนำเข้าเตาอบอีกครั้งที่อุณหภูมิ 425 องศาเซลเซียส นั้นใช้น้ำชำระล้างสิ่งสกปรกและทำให้เย็น จากนั้นสายพานก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ รอให้น้ำแห้ง เราก็จะได้กระทะที่มีสารเคลือบอยู่ข้างนอก และมีนอนสติ๊กเคลือบอยู่ข้างใน ใช้เวลาทั้งหมด 1 ชั่วโมง จากนั้นจะทำการเจาะรู 2 รูเพื่อติดด้ามจับ และนี่ก็คือกระทะเทฟลอนที่พวกเราเห็นกันในปัจจุบัน